โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องลูกชิ้น Channel นะครับ ก็ยังอยู่กับเกม Union Arena Card Game นะครับ วันนี้เป็นโชว์แมท EP ที่ 9 ครับ มาดูซีรีส์ของ Code Geass กันบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นเกียร์ม่วงนะครับ deck คาเรนกับ Guren นะครับ จะเจอกับเกียร์สีแดงนะครับ สภานักเรียนครับ โดยเกียร์ม่วงนะครับ จะเล่นโดยพี่บอยนะครับ จากน้องลูกชิ้นนะครับ ก็จะเป็น deck ที่ใส่ sleeve ลูลูสนะครับ นั่งอยู่ฝั่งน้องลูกชิ้น playmat สีแดงนะครับ เจอกับ deck ของเกียร์แดงสภานักเรียนนะครับ ก็จะเล่นโดยเกนตะนะครับ sleeve สีส้มนะครับ นั่งอยู่ฝั่ง playmat สีฟ้านะครับ เกมนี้เป็นเกมที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกัน 2 เกมเลยนะครับ ก็ผลัดกันเป็น first player นะครับ โดยที่เกมแรกนะครับ ทางเกียร์แดงนะครับ จะเป็น first player นะครับ หรือเป็นคนเล่นก่อนนั่นเองนะครับ ก็ทำการ DCI card นะครับ แลกกันสับอะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์ของ Code Geass นะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะเบื่อแล้วนะครับ เพราะว่าเกียร์ม่วงนี่ค่อนข้างเป็น top meta นะครับ แล้วก็เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่เบื่อหรือว่าก็เพิ่งเข้ามาเล่นยังไม่เคยเจอยังไม่เคยสู้นะครับ ก็ลองดูแนวทางได้นะครับว่าภาพรวมนะครับของทั้ง2 deck นี้จะเป็นยังไงนะครับจั่วมือขึ้นมาแล้วนะครับ คนละ7ใบนะครับ ก็เหมือนจะ keep มือกันทั้ง2ฝ่ายเลยครับ ไม่มีใครต้อง DCI ไม่มีใครต้อง mulligan นะฮะเข้า turn นะครับ ฝั่งชูสคุสีแดงสั่งฝั่งแดงชูสคุนะครับ ก็จ่าย1นะครับ ลงชูสคุ cost 0มานะครับ แล้วก็ผ่านเลย เข้า turn ของฝั่งเกียร์ม่วงครับ จ่าย1ครับ ลงมาเป็นคาเลนนะครับ cost 0นะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับแหมลังเลอยู่นะฮะลงมาเป็นคาเรน cost 1ครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยเข้า turn ของฝั่งชูซาคุนะครับ ก็จั่วมาแล้ว1ใบนะครับ มี2 action นะครับ ผมขอเรียกว่า deck สภานักเรียนละกันโทษทีนะครับ deck ชูซาคุเดี๋ยวบางทีมันไปซ้ำ move phase นะครับ move ชูซาคุ cost 0ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จ่าย1ครับ ลงชูซาคุ cost 0อีกตัวนะฮะ แล้วก็จ่ายอีก1ลงเป็นนานารี่ครับ battle phase นะครับ เอาชูซาคุตีเข้าไปครับ เปิด trigger มาเป็น color trigger ครับ แต่ว่าไม่มีให้ชุบนะครับ ก็ผ่าน turn เลยนะครับ เข้า turn ของฝั่งเกียร์ม่วงนะครับ ก็จะมี2 action เท่ากันนะครับ move phase ครับผม move คาเรน cost 1ขึ้นไปครับ แล้วก็จ่าย1 action นะครับ ลงมาเป็นคางูยะครับ หยิบคาเรน cost 0ขึ้นไปครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ก็ลงมาเป็นคาเรน cost 0นั่นแหละฮะ แล้วก็ Battle Phase นะครับ จะตีเข้าไปครับ แปะครับ trigger นะครับ เลือดเปิดมาเป็นชูสคุ0นะครับ ก็ได้หยิบขึ้นมือไป ก็ ตีเข้ากันไปคนละ1เลือดแล้วนะครับ เข้า turn ฝั่งสภานักเรียนนะครับ ก็ จั่วมา1ใบนะครับ แล้วก็จะมี3 action ครับ turn นี้ Move phase ครับผม move ชูซาคุ cost 0ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วก็จ่าย1ครับ ลงมาเป็น เชอร์รี่ cost 0ครับ จ่ายอีก1ครับ ลงมาเป็น field โรงเรียนแอดฟอร์ดครับผม แล้วก็จ่ายอีก1นะครับแหมใช้อีเวนต์นะครับ ลุก action point นะครับ ก็ลุกกลับมามี2นะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ฮะ ลงเป็นคาเลน cost 3ลงมานะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ โหเลดเชอรี่ครับ cost 3ขึ้นมาข้างหน้านะครับ แล้วก็จะได้เก็บอีเวนต์1ใบครับ ความสามารถของเชอรี่ก็เก็บเป็นการลุก action point นะครับ ใช้ field นะครับ active คาเลนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเข้าช่วง Battle Phase ครับ จะเอาคาเลนนะครับ ตีเข้าไปครับ 4,000 ครับ รับเลือดครับ trigger มาไม่มี trigger ฮะ เอาเชอรี่ครับ 3,000ครับตีเข้าไปฮะ แล้วรับเลือดครับ trigger มาเป็น Final Trigger ครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็ตีเข้าไป 1,500 ครับบล็อกไปด้วยคาเลนนะครับ 2,000 แล้วก็ตี 1,500 อีกทีนึงฮะ trigger มาเป็น zero ครับ ได้หยิบขึ้นมือครับ โอ้โห turn เดียวนะครับ ก็เข้าไป3 damage ฮะ ตีไป4 wave นะครับ แล้วก็บอกผ่าน turn เลยนะครับ เข้า turn ของฝั่งเกียร์ม่วงครับ แย่แล้วล่ะครับ แต่ character ยังมีแค่3ตัวนะครับ เมาหมัดเลยฮะ turn เมื่อกี้ ก็จะมี3 action point เท่ากันแล้วนะครับ ใน turn นี้ ยังครับ ยังไม่จ่าย action ครับ เอามาแล้วครับ จ่าย1ครับ จ่าย1ยังครับ ยังไม่จ่ายครับ move phase ก่อนฮะ อาจจะ move คาเลนครับ cost 0ขึ้นไปครับ แล้วก็จะจ่าย1 action นะครับ ลงมาเป็นรูรุสครับผม cost 2นะครับ ลดพลังได้ 1,000 นะครับ ลดใส่คาเลนนะครับ 1,000 จะเหลือ 2,000 นะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ลงรูรุสลดอีก 1,000 นะครับ เหลือ 1,100 นะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ฮะ โอ้ลงรูรูส3ตัวครับ ลดไปอีก 1,100 ตายไปเลยครับ 3,000 แล้วก็ Battle Phase นะครับ เอาคาเลนตีเข้าไปครับ มีรูรูสนะครับ ก็จะคาเลนจะตีทีละ 3,000 นะครับ ก็เลือกรับเลือดเลยนะครับ รับมาเป็นนันดารี่ไม่มี trigger นะครับ แล้วก็บอกผ่าน turn เลยนะครับ เข้า turn ของฝั่งเกียร์แดงนะครับ จ่าย1 action นะครับ ก็ extra draw ไปเลยนะครับ เหลืออยู่2 action นะครับ ตอนนี้ก็จ่าย1ฮะ ลงมาเป็นคุณไซโยโกะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ลงเป็นคาเรนนะครับ แล้วก็ใช้ field ครับ active คาเรนขึ้นมาครับ Battle Phase นะครับผม เอาคาเรนตีก่อนครับ 4,000 นะครับ ตีเข้าไปครับ ทางฝั่ง deck คาเรนเลือกที่จะรับเลือดเลยนะครับ เปิด trigger ออกมาเป็น ลูรุต cost 4ครับผม ได้จั่ว1ใบครับ trigger นะครับ ก็ได้จั่วไปครับ1ใบ แล้วก็เอาเชอร์รี่ครับ Battle Phase ครับตีเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ก็บล็อกไปด้วยคาเรน cost 0ครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับสำหรับฝั่ง สภานักเรียนนะครับ เข้า turn ของฝั่งคาเรนนะครับ ก็จั่วมา1แล้วก็จ่าย1 action เลยครับ จะไม่ move phase นะฮะแบบนี้ ยังครับ action กลับมาครับ จะ move phase หรือเปล่าไม่ครับ จ่าย1ครับ ลงมาเป็นโอกิฮะ แล้วก็จ่ายอีก1โอ้จ่าย2เลยฮะ ใช้กีอาร์ตนะครับ ใช้ใส่คาเรน cost 3ไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้ action point กลับมา1นะครับ ถ้ามีลูรุตอยู่ในสนาม แล้วก็จ่าย1ครับ ลงมาเป็น zero cost 0นะครับ แล้วก็จะเข้า Battle Phase นะครับ เอาคาเรนครับ 3,000 ตีเข้าไปครับ ฝั่งสภานักเรียนก็รับนะครับ แล้วก็ได้ trigger บวก 3,000 นะครับ ทีนี้ก็จะตีไม่เข้าแล้วครับ บอกผ่าน turn เลย ค่อนข้างเป็น weak turn นะครับของฝั่ง deck คาเรนเลยนะครับ เข้า turn สภานักเรียนนะฮะก็เหมือนเดิมครับ จั่ว1เลยครับ Extra Draw แล้วก็จ่าย1ครับ ลงมาเป็นชูสคุครับ cost 3นะครับ จะได้ special character นะครับ ต่ำกว่า cost 2อีกตัวหนึ่งครับ ก็ special ชูสคุ0ลงมานะครับ แล้วก็จะจ่ายอีก1 action นะครับ ใช้การ์ด special เลยครับ ใช้ใส่ ลูรูทนะครับ แล้วก็ใช้ field ครับ ลุก ชูสคุขึ้นมานะครับ แล้วก็สั่ง Battle Phase นะครับ จะเอาเชอร์รี่นะครับ ตีเข้าไปครับ ทางฝั่งเกียร์ม่วงก็รับเลยครับ ได้มาเป็นคาเรนครับ หยิบขึ้นมือไปครับ แล้วก็เอาชูสคุครับ ตีเข้าไปอีกครับ2,500ก็บล็อกไปโดยซีโร่ครับ แล้วก็บอกผ่าน turn ครับสำหรับฝั่งสภานักเรียนครับ ก็เลื่อนเหลือ1แล้วนะครับ เข้า turn นะครับ ฝั่งคาเรนนะครับ จั่วมา1ครับ ก็แย่แล้วนะครับ โดน raid ตัว Impact มาก็ตายแล้วนะครับ เลือดเหลือ1แบบนี้ Move phase ครับผม move ลูรูท cost 2ขึ้นมาครับ ใบนี้เป็นใบ จาก premium set ด้วยนะครับ แฟ้มของ จูจูสึนะครับ เอ้ยขออภัยครับ แฟ้มของ Code Geass นะครับ โอเค จ่าย1ครับ ลงคาเรนมาครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ลงคาเรนอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ raid หุ่นกูเลนมานะครับ หุ่นกูเลนตัวนี้จะต้องมันจะเป็นหุ่นที่ต้องบังคับบล็อกนะครับ ใน turn นี้นะครับ แล้วก็จะมี Impact 1 ด้วยนะครับ โอเค ก็จะ Battle Phase นะครับ สั่งกูเลนตีนะครับ บังคับบล็อกครับ แล้วก็มี Impact 1 ครับ ก็บล็อกไปด้วยชูซาคุแล้วก็เจ็บ1นะครับ แต่เจ็บมาเป็นคุณไซโยโกะครับบวกอีก 3,000 ครับ เอาคาเรนนะครับ ตีเข้าไปครับ 3,000 นะครับ ก็บล็อกไปด้วยตัวนี้นะครับ ตีไม่เข้าเลยครับ อ๋อ ตีเข้าอีก wave หนึ่งครับ 2,500 ตีเข้าไปครับ แล้วก็ trigger มาเป็นเชอรี่ครับผม ก็ raid ไม่ได้นะครับ ได้หยิบขึ้นมือไปครับ แล้วก็เป็น ผ่าน turn นะครับ ของฝั่งเกียร์ม่วงคาเรนเลยนะครับ เข้า turn ฝั่ง สภานักเรียนนะครับ ก็จั่วมา1ครับ แล้วก็จ่ายอีก1 extra draw เหมือนเดิมครับ เล่นเหมือนเดิมทุกตาครับ ใช้อีเวนต์นะครับ ลุก action point นะครับ กลับมามี3นะครับ ก็จ่าย1ครับ ลงเชอรี่ครับ แล้วก็โอ้ใช้เอฟเฟกนะครับของฟิลนะครับ ลุกเชอรี่ขึ้นมานะครับ แล้วใช้เอฟเฟกของเชอรี่นะครับจั่ว1ทิ้ง1ครับ ก็จั่วมา1แล้วก็ทิ้งชูสคุไปฮะ จ่ายอีก1ครับ raid เชอรี่ลงมานะครับ cost 3นะครับ จะได้เก็บอีเวนต์1ใบนะครับ ก็เก็บเป็นอีเวนต์ special นะครับ แล้วก็โอ้โหใช้ใส่ กูเลนเลยนะครับ แล้วก็เข้า battle phase นะครับ เอาเชอรี่ตีเข้าไป 3,000 ครับ ฝั่ง แยนม่วงคาเลนก็เลือกที่จะรับเลือดเลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ใช่ Final Trigger นะครับ ก็เป็นชัยชนะของฝั่งสภานักเรียนไปนะครับ เกม1นะครับ ไปดูกันต่อเกม2ครับ โอเค มาครับ มาต่อกันเกม2นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นฝั่งสภานักเรียนนะครับ ตีแตกไปนะครับ มาดูกันว่าเกมที่2นี้ทางฝั่งของม่วงคาเรนจะแก้มือได้ไหมนะครับ ก็แลกกันสับ deck ก่อนนะครับ เกม2ก็จะไม่ DCI แล้วนะฮะ เกมนี้จะเป็นฝั่งของ ม่วงคาเรนนะครับ เล่นก่อนบ้างนะครับ แดงสภานักเรียนจะเล่นทีหลังครับ เมื่อกี้เหมือนมือไม่ค่อยดีนะครับ ฝั่งสีม่วงนะครับ แล้วก็สีแดงก็ค่อนข้าง ตีเร็วใน turn ที่2ด้วยนะครับ แต่เหมือนก็มือไม่ดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีชูสคุคอ4ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ keep มือทั้งสองฝ่ายครับ ไม่มีใคร mulligan ครับ วางเลือดกันเรียบร้อยครับ จะเริ่มเล่นก่อนโดย ม่วงคาเลนครับ จ่าย1 action ครับ แหมลงมาเป็นซีทรูครับผม cost 0ครับใบนี้เป็น PA 1ดาวครับ เข้า turn ฝั่งสภานักเรียนครับจ่าย1ครับลงคาเลนนะครับแล้วก็จ่ายอีก1ครับลงมาเป็นนานาลี่ครับแหมเร็วเลยฮะแล้วก็บอกผ่าน turn ครับ เข้า turn ของฝั่ง ม่วงคาเลนนะครับ จ่าย1ครับ ลงมาเป็นคาเลน cost 0นะครับแล้วก็จ่ายอีก1ครับ ลงมาเป็นโอกิครับผ่านเลยครับ เข้า turn ฝั่งสภานักเรียนนะครับโอ้โห move phase ครับ move ไป2คนครับ move นานาลี่กับคาเลนขึ้นไปครับ แล้วก็จ่าย1ครับลงมาเป็นเชอรี่ครับ จ่ายอีก1นะครับลงนานาลี่ลงมาอีกใบหนึ่งนะฮะแล้วก็ battle phase นะครับจะสั่งนานาลี่ตีเข้าไปก่อนครับแปะครับ รับเลือดมานะครับ trigger เป็น zero ครับหยิบขึ้นมือนะครับแล้วก็เอาคาเลนตีไปอีกทีครับแปะครับ trigger มาเป็น color trigger สีม่วงนะครับแต่ว่าไม่มีให้ชุบนะครับเพื่อผ่าน turn ครับได้2เลือดแล้วครับสำหรับฝั่งสภานักเรียนนะครับ เข้า turn ของฝั่งเกียร์สีม่วงบ้างนะครับก็จั่วมา1นะครับ turn นี้จะมี3 action point แล้วนะครับ เล่นก่อนนะครับ Energy Set up ไว้4นะครับถ้ากด C2 ก็จะเป็น5ได้นะฮะ ดูว่าเขาจะ move phase หรือเปล่าครับ จ่าย1ครับแหมอย่างนี้จะไม่ move ยังไงฮะ จ่าย1ครับ จ่าย2เลยฮะ ยังครับ <laughs> แหมมันยากแล้วครับมันยากครับ เรื่องมันยากครับลังเลฮะพี่บอยครับอันนี้พี่บอยเล่นเองนะครับ โอเคจ่าย2 action point ครับแหมจะเล่นแล้วนะครับเล่นจริงๆแล้วใช่ไหม ลงมาเป็นลูรูทคอส4ครับ ก็สั่งค่า นานารีไปนะครับแล้วก็จ่ายอีก1นะครับ rate Guren cost 5ลงมานะครับสั่งค่าคาเลนไปนะครับแล้วก็ตีครับผม ก็ trigger มาเป็นบวก 3,000 นะครับก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ผ่าน turn ครับ ได้กลับคืนมา1เลือดนะครับแล้วก็ตั้ง character 4,000 ได้ตัวหนึ่งฮะ เข้า turn ของฝั่งสภานักเรียนบ้างครับ มี3 action point แล้วนะครับตอนนี้ move phase ครับ move นานารีขึ้นไปครับ อาจจะขอไม่ move ครับ จะขอ extra draw ก่อนโอ้โหยังชิลฮะ สภานักเรียนเกนตะนะครับ แล้วก็ move phase กับเหมือนเดิมครับ move นานารีขึ้นไปเหมือนเดิมครับ จ่าย1ครับผม ลงมาเป็นชูซาคุ cost 0ครับ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งลงชูซาคุอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหจะเอาบอร์ดใหญ่ขนาดนั้นสบายๆแต่ว่านานารีนะครับกดเอฟเฟกต์นะครับทำให้ไม่โดน character ที่มากกว่า 2,000 บล็อกนะครับแล้วก็ตีเข้าไปครับแหมคาเรนบล็อกไม่ได้ไอ้คูเลนตัวนี้บล็อกไม่ได้นะครับได้มา1 damage ครับแล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้า turn ของฝั่งม่วงคาเรนนะครับก็จะมี3 action point นะครับ Move phase ครับผม move ลูลูชนะครับ cost 4ขึ้นมานะครับจ่าย1 action นะครับ ลงมาเป็น zero ครับ แล้วก็จ่าย2 action เลยฮะ ลงมาเป็นลูรูท cost 4อีกทีหนึ่งนะฮะก็ฆ่านานารีไปนะครับแล้วก็ battle phase นะครับเอากูเลน 4,000 ตีเข้าไปครับ trigger มาเป็นชูสคุ cost 4นะครับหยิบขึ้นมือไป แล้วก็เอาลูรูทครับ <laughs> แหมขออภัยครับ cost 4ตีเข้าไปครับก็ trigger มาเป็นบวก 3,000 ไม่มีเอฟเฟกอะไรนะครับ เข้า turn ฝั่งสภานักเรียนนะครับก็จั่วมา1นะครับตอนนี้เลือด4เท่ากันแล้วนะครับแต่บอร์ดนี่ต่างกันมากเลยนะครับ ก็เข้า turn มาครับ move phase move ชูสคุ cost 0ขึ้นไปเลยฮะ จ่าย1เป็น extra draw ครับโอ้โห extra draw อีกแล้วฮะ บอร์ดตามอยู่ หลายเสาเลยนะครับแล้วก็จ่าย1ครับลงคุณไซโยโกะครับจ่ายอีก1นะครับใช้อีเวนต์นะครับคำสั่งประธานนะครับลุก action point มานะครับ ตอนนี้เหลือ2 action ครับ ยังนะครับยังไม่เล่นนะฮะเกนตะ คิดอยู่ฮะ แก้ยากนะครับบอร์ดนี้บอร์ดตามครับผมจ่าย1 action ก่อนครับ ลงมาเป็นเชอรี่ครับผมแล้วก็จ่ายอีก1 action นะครับลงเชอรี่อีกตัวหนึ่งฮะแล้วก็ผ่านเลยครับ เข้า turn ของฝั่งม่วงคาเลนนะครับ จ่าย1 action นะครับเป็น extra draw ครับ แล้วก็ move phase ครับผม move เป็นลูลูชครับผม cost 4ขึ้นมาครับ move โอกิขึ้นมาด้วยครับโอ้โห น่าจะไม่มีอะไรเล่นเหมือนกันฮะสภาพนี้ครับก็จ่าย1ครับลงมาเป็นคางูยะนะครับเก็บ zero ขึ้นมือไปครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ลง zero ลงมาใหม่ครับ แล้วก็จะเข้า battle phase นะครับจะเอากูเลนนะครับ 4,000 ตีเข้าไปครับก็รับเลือดเลยครับ trigger มาเป็นเชอรี่ครับ rage ได้นะฮะ แต่ ขอดูก่อนครับขอดูการ์ดอีเวนต์ก่อนนะครับ Raid ครับผม raid เชอรี่นะครับเก็บอีเวนต์ได้1ใบครับ เก็บคำสั่งประธานขึ้นไปครับ แล้วก็เอา 3,000 ครับลูโรตีเข้าไปอีกทีฮะ ทางฝั่งสภานักเรียนก็รับเลือดครับ trigger มาเป็นโอ้โห trigger มาเป็น color trigger สีแดงนะครับค่า character 2,500ได้ก็ฆ่าโอกิทิ้งไปครับแล้วก็ 3,000 ตีเข้าไปอีกทีฮะ บล็อกไปด้วยชูซาคุ0ครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยนะครับ เข้า turn ฝั่งสภานักเรียนครับมี3 action ฮะ จ่าย1ครับลงชูซาคุ0มาฮะ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ raid ชูซาคุ0ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็จ่าย1ครับใช้ action point ลุก action point ขึ้นมานะครับจ่าย1ลงมาเป็นเชอรี่ครับแล้วก็จ่ายอีก1ครับ raid ชูซาคุ4ขึ้นมาครับเอาแล้วครับ เอาเชอรี่ครับ 3,000 ตีเข้าไปก่อนครับก็บล็อกไปด้วย Guren 4,000 นะครับ เอาชูซาคุ 4,000 นะครับมี impact ครับตีเข้าไปครับ แล้วก็สั่งลุกเชอรี่นะครับ รับเลือดนะครับมาเป็นลูรูทนะครับได้จั่ว1เอาเชอรี่ 3,000 ตีเข้าไปอีกทีฮะโอ้โห รับเลือดเลยครับ ฝั่งม่วงคาเรนครับ trigger เอา trigger มาเป็น special นะครับโอ้โห ยิงลูรูททิ้งยิงชูสคุทิ้งไปนะครับขออภัย โอ้แล้วเป็นผ่าน turn ของสภานักเรียนเลยครับโอ้โหเมื่อกี้มีโอกาสตีตายเลยนะฮะอย่างน้อยก็ต้องจ่ายลูรูสักตัวหนึ่งครับ โอ้โห trigger ช่วยชีวิตนะครับ แล้วก็เข้า turn ฝั่ง ม่วงคาเรนครับ เพราะว่าถ้าชูซาคุตัวเมื่อกี้ได้ตีนี่จะลุกเชอรี่ขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เลือดจะเหลือ1แล้วนะครับเชอรี่ตัวสุดท้ายต้องจ่ายลูรุตโอเค move phase ครับผม move ลังเลครับอาจจะไม่ move ครับจะจ่าย1ครับจ่าย2เลยฮะ ใช้กีอาร์สครับผมใส่ ชูซาคุนะครับ cost 4นะครับแล้วก็จะได้ action point กลับมา1แล้วก็จ่ายอีก2ครับ ใช้กีอาร์สใส่เชอรี่ครับโอ้โหก็จะได้ action point กลับมาอีก1แล้วก็จ่าย1ครับ ลงมาเป็นคาเรน cost 3ครับ แล้วก็จะเข้า battle phase นะครับ ตีเข้าไปครับ 4,000 นะครับทางฝั่งเกียร์แดงก็รับเลือดมาครับได้มาเป็นชูซาคุครับได้หยิบขึ้นมือเฉยๆนะฮะแล้วก็เอา ลูรุตีเข้าไปครับก็เลือกที่จะรับเลือดเลยนะครับเรียบร้อยครับไม่ใช่ Final Trigger นะครับก็ เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของฝั่งเกียร์ม่วงนะครับก็เสมอกันไป1-1นะครับ decklist มีให้ดูท้ายคลิปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ